ว่าในเคลียร์ยังจะสร้างปัญหาใหม่ คะแนนไม่หน่อย จ้างกันเสีย
ว้า
ไปจ่ายกัน
อายว่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ ไปจ่ายกัน
เออ
เอาแล้ว ปัญหาเก่าว่าในเคลียร์ยังจะสร้างปัญหาใหม่ คะแนนไม่หน่อย หลังคาเจ้าอย่างแง้นรับฝนดีขนาด
ใส่ โอ้ยตาบงฝีมือกันโลด
เออ
จะเบ้าหลายซ้ำเนื้อซื่อๆนี่
เออ
ปัญหาเก่าว่าในเคลียร์ยังจะสร้างปัญหาใหม่
แห้งวะ
เอาลุงป้ามาแล้วเดี๋ยวเอาค้อนทุบปูนอีกรอบนึง
แง้นรับฝนดีขนาดหลังคาเจ้า
เมื่อซื่อๆเมื่อซื่อๆ
ฮะไม่ได้ หลังคาเจ้าอย่างแง้นรับฝนดีขนาด
ใส่ โอ้ยตาบงฝีมือกันโลด
เออ
จะเบ้าหลายซ้ำเนื้อซื่อๆนี่
เออ
เอาแล้ว ปัญหาเก่าว่าในเคลียร์ยังจะสร้างปัญหาใหม่ คะแนนไม่หน่อย จ้างกันเสีย
อะไรครับ
การเชื่อมมัน ช่วงกลางคืนเนาะถ้าแสงไม่พออ่ะจะทำให้เสียสายตานะ
มาไม่เจอเงินไม่เข้าเราได้
กำลังทำตามหน้าที่อยู่ครับ
เขาบอก ให้ นั่นลูกสาวเขาเถอะเฮ้ย ที่ว่ามันเตือนไหน
ส่งส่งอัน
โอ้ยขนมเขากินแล้วขนมเขาหน่อย
ส่งลุงพันธุ์ไปซอยแล้ว
สองเขาบอกเขาบอกไอ้แล้วเขาบอกว่าพ่อแล้วคุ้มแล้ว
น้องแอนฝันยัง
เก็บทางล่างก่อน
ไม่ได้ฝัน
ยิ่งอีกครับลุงพัน
นะคะวันนี้ขอบคุณ
ยิ่งแผ่นเชื้อรา
นะคะที่แม่คำใสให้โชคนะคะ
น็อตลุงลุงน็อตลุงลุงน่ะ
โซล่ามาตามไหนครับ
แม่คำใสฝันเลข
เออ
ไปไปไอ้
เด็ด อย่าลืมไปชมคลิปแอนนะคะ
ไอ้ไอ้ไปเอาไอ้แผ่นเชล่ามา
นะคะพูดใบเป็นภาษามือ
อยู่พุ่นล่ะอยู่ฟังพุ่นล่ะ
ไปดูได้ นะคะเอแอนจัดไปแล้ว
ไอ้มันนอกกับจ้าเม็ดเรียกซอยเขาเนี่ย
คุณสุวรรณมณี
นี่ยังก็อันนั้นก็วัฒนะอันนี้ก็วัฒนะ
ฝันแม่นนะคะเอแอน้ก็เลยว่าอยากเสี่ยงโชคกับแม่คำใสนะคะก็เลยจัดไปอย่าลืมไปชมคลิปนะคะเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะคะ
โอ เนาะ
งานนี้ไม่เสร็จไม่เลิกนะครับ
งานนี้ไม่เสร็จไม่เลิกจริงๆ
ไม่เลิกครับไม่เสร็จไม่เลิกประดาไม่มีที่อยู่นาเดียก็มีที่นอน
เห็นเป็นที่ป้าสร้างเป็นเอกอย่างพักเอง ของเห็น ลุง ดีแล้วค่ะที่อยากให้บ้านสวยๆอยู่ก็ดีค่ะ
โอ้ยาอย่ารุนแรง
คุณธุระสวัสดีค่ะ จ้ะ ลุงป้าและน้องน้ำโอก็จะได้มีบ้านสวยๆอยู่กับเขาเนาะ
เอาโซล่ามาเด้อ ยึดตัว
จ้าดีค่ะเราก็ดีใจ
เติมคนโซล่ามา ร่องกลาง
นะคะไม่มีใครหรอกที่ไม่ให้ไม่อยากให้ รอวันนี้ลุงป้าป้าดาไม่เสร็จนะคะ
ไอ้ที่บอกครับแต่ไอ้ที่บอก
นะครับ สั่งมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 สอง หก หก ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดนะครับ ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าอยากสวยหล่อแบบลุงพลป้าแตนนะครับอย่าลืมนะครับฮันนี่โซฟนะครับ สั่งมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดนะครับไลน์ แอท ที พี Skin Official นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าอยากสวยหล่อแบบลุงพลป้าแตนนะครับอย่าลืมนะครับฮันนี่โซฟนะครับ สั่งมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ ศูนย์ ถ้าอยากสวยหล่อแบบลุงพลป้าแตนนะครับอย่าลืมนะครับฮันนี่โซฟนะครับ สั่งมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 สอง หก หก ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดนะครับไลน์ แอท ที พี Skin Official นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าอยากสวยหล่อแบบลุงพลป้าแตนนะครับอย่าลืมนะครับฮันนี่โซฟนะครับ สั่งมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 สอง หก หก ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดนะครับไลน์แอด ที พี Skin Official นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าอยากสวยหล่อแบบลุงพลป้าแตนนะครับอย่าลืมนะครับฮันนี่โซฟนะครับ สั่งมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 สอง หก หก ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดนะครับไลน์แอด ที พี